สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสู่ขู่ทุกคนนะครับพบพ้อกับจ่ากวางชาแนลนะครับทุกๆมื้อพี่น้องครับมาครับพี่น้องครับมื้อนี้จ่ากวางเอาต้มเพี้ยเอ็นแก้วครับพี่น้องครับเนาะคืออุเพี้ยแหละครับพี่น้องแต่ว่าเป็นเอ็นแก้วนี่พี่น้อง <laughs> นั่นเอ็นแก้วครับกรุบกรุบตัวนายพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้ก็แจ่วขมเพี้ยนี่บ่ได้ต้มนะพี่น้องเอามาวางไงซื้อครับพี่น้องครับมีหอมแหน่มีแตงแหน่ประมาณนั้นข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างครับพี่น้องครับข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างเนาะ <laughs> ข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างนี่นั่น <laughs> มามาพี่น้องมายาวยาวพี่น้องแก้วขมเลยพี่น้องบ่ได้ปรุงให้เบิ่งเนาะสดน้ำก่อนสิขมปานใดอือโอ้เอ็นแก้วพี่น้องนี่แซ่บครับพี่น้องครับอืมน้องเอ้ยเปื่อยในปากครับพี่น้องครับ <laughs> อืมผู้ใดเคยกินเอ็นแก้วก็ติหูนะครับมาแซ่บขนาดพี่น้องทดเจียวนะอืมนี่ตอนใหญ่ครับขออนุญาตได้พี่น้องตักบ่ขึ้นครับจับได้บ่เนี่ยคือหมื่นโอ้หมื่นพี่น้องเลยเอาตักบ่ขึ้นกรุบกรุบขนาดพี่น้องเลย ขมอำลำคักแท้เนาะบัดพี่น้องขมเพีย <laughs> สายเพียคือสิมักอยู่พี่น้อง <laughs> พวกมันมักเพียเนาะ เพิ่นว่าต้มโดนบ่ได้เลยพี่น้องเอ็นแก้วนี่ ต้มโดนแล้ว สิเปื่อยเบิดครับ <laughs> ที่หาเอ็นแก้วบ่พอพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าต้มโดนเด้อพี่น้อง เอาพอประมาณน้ำเดือดๆเนี่ยก็ถิ่มลงรถครับ ต้มเพียหาไปก่อนครับ บ่ต้องลีลาหลายครับ ตักใส่ตักได้ข้าวเดียวเบิดพี่น้อง <laughs> ช่วงสิฮ้อนอบอ้าวอยู่แล้วพี่น้อง คือฝนที่ตกอีกแล้วครับ ค่อนค่ำมานี่ แถวผมอยู่เนาะมันเป็นอ่างเก็บน้ำหลายครับ เพิ่นเลือกเอาเนาะ เอ็นแก้วมันก็เป็นหม่องที่มันหายากเนาะพี่น้องเนาะเอ็นแก้วงัว ค่อนข้างสิหายากครับ เอาติดมือครับ โอ้ขันเอาไปก้อยคือสิแซ่บเว้ยพี่น้องครับ ก้อยเอ็นแก้วครับ ลาบก็ได้ครับพี่น้อง มื้อนี้ ผมมาต้มแต่เพียก่อนครับ ทดสอบก่อนว่าสิเป็นเมนูอื่นได้บ่ สรุปแล้วได้ครับ ลาบเลือดเอ็นแก้วคือสิแซ่บครับ อืมพี่น้อง เปื่อยเลยครับบ่ได้ยำยากเลย อืม พี่น้องผู้มันเคยกินกะทิพอหูรสชาติอยู่เนาะพี่น้อง ได้ขมน้ำน้ำเพี้ย ยำกับไปเปื่อยข้างในครับ อืม แก้วขมนำกับไปอีก โอ้จวดพี่น้องเอ้ย โดดจักหน่อยดิ โอ้พี่น้องครับ คักตะนายครับพี่น้องครับเดี๋ยวกินน้ำกันเด้อครับพี่น้อง กะแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องเนาะเป็นต้มเพี้ยนะครับต้มเพี้ยย่างเดียวเลยพี่น้องใส่เอ็นแก้วนะพี่น้องโอ้ยยำไปเปื่อยในปากครับบางหมองมันก็เอิ้นอุเพี้ยใส่เอ็นแก้วเนาะพี่น้องเนาะแก้มกับแก้วผมนี่เพี้ยนี่ยังบ่ได้ต้มพี่น้อง อันนี้เป็นหอม แบ่งปักแตงเนี่ยใส่กับข้าวเหนียว แซ่บๆคือเก่ากับจากวงครับพี่น้องเนาะจังพบพ่อกับแม่กับจากวงนะครับเนาะน่ามักกะไล่ถูกอกถูกใจกะกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจังบ่พลาดทุกๆคลิปนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมจากกวงมาโดยตลอดนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสวัสดีครับ